สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงรายปักษ์คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่1มิถุนายนถึง15มิถุนายน2567นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะเริ่มต้นการอ่านดวงด้วยไพ่พลังงานไพ่คู่บุญนะคะ ไพ่ออราเคิลไพ่คู่บุญ บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านว่าไงปักนี้นะคะพลังงานไพ่ใบที่1เป็นตัวตนของท่านเลยนะคะโอ้โหท่านได้ไพ่องค์พระพิฆเนศอารมณ์ดีนะคะเพราะฉะนั้นพระพิฆเนศกำลังส่งความสุขนะคะให้ความสำเร็จหมายเลข36คู่มิตรนะคะ36คู่มิตรคู่เงินตราคู่ความรักเด่นนะคะโอ้โห บอกเลยปักนี้นะ ท่านปังมากๆเลยค่ะชาวสิงห์นะ พลังงาน ไพ่ใบที่2เป็นเรื่องของการเงินอยู่ในตำแหน่งการเงินนะ ท่านได้หมายเลข65คู่ทรัพย์คู่โชคนะแล้วข้อความบอกรอดพ้นจากปัญหาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีปัญหาเรื่องของการเงินการขาดสภาพคล่องหรือเงินเก็บไม่อยู่โน่นนี่นั่นโอ้ยเป็นปัญหามานานแล้ว ต่อไปการเงินจะดีขึ้นไหมจะปังไหมจะรวยไหมไพ่ก็บอกเลยเนี่ยองค์พระพิฆเนศท่านกำลังประทานความสุขความร่ำรวยให้ละเลขการเงินด้วย36เลขความรักประทานทุกอย่างให้ท่านละเพราะฉะนั้นปัญหาที่ติดอยู่เนี่ย ก็จะผ่านไปได้เห็นไหมคะเรือกำลังที่จะ เหมือนเข้าเทียบฝั่งแล้วมาถึงเส้นชัยแล้วอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเรื่องรายได้ก็แปลว่ารายได้ก็เข้ามาเรื่อยๆนั่นเองนะคะ กำลังแบบเกยตื้นก็แปลว่าเนี่ยขนเงินกลับมาถึงฝั่งแล้วก็ได้นะ ต่อไปในตำแหน่งสหชะท่านได้ไพ่บอกว่า ทางเลือกนะคะ เป็นรูปองค์พญานาคหลายหลายองค์เนาะสีสันงดงาม ถ้าอยู่ในภพสหชะหนึ่งแหละ การพูดคุยการติดต่องาน ลูกค้าเยอะก็ได้ มีคนสนใจในธุรกิจของท่านมีคนสนใจสินค้าของท่าน เจรจาค้าขายได้รับความสำเร็จมีคนสนับสนุนมีคนรักคนชอบในเชิง มิตรภาพนะคะ ท่านจะได้รับโอกาสนั้นจากคนในสังคมเป็นอย่างดีจากเพื่อนฝูงก็ได้นะคะ ในตำแหน่งพันธุที่อยู่อาศัยนะคะท่านได้ไพ่ หมายเลข20การสื่อสารเป็นรูปซองจดหมายแล้วมีปิดด้วยสัญลักษณ์สีแดงๆอ่ะนะ แปลว่า บ้านท่านอ่ะจะได้ข่าวดี นะ ข่าวดีไม่รู้นะอาจารย์มองเนี่ย มันซองขาวแต่มันปิดด้วยสัญลักษณ์ดอกอะไรอ่ะสีแดงอ่ะมันต้องเป็นข่าวดีอยู่แล้วไม่ว่าจะข่าวดีของคนในครอบครัวมีใครตั้งครรภ์มีใครเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ได้หรือท่านมีข่าวดีในการได้บ้านหลังใหม่ก็ได้ค่ะ ส่วนตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งคุณแม่ด้วยสุขภาพแข็งแรงนะคะ ในตำแหน่งถัดไปตำแหน่งบุตรบริวารท่านได้คู่สร้างคู่สมเพราะฉะนั้นลูกน้องบริวารท่านก็เหมือนหนุนดวงกันอยู่แล้ว ไม่เป็นปฏิปักษ์ไม่ได้เป็นอริลูกก็เหมือนกันถ้าใครมีลูก ก็ต้องเป็นอภิชาตบุตรอยู่แล้วนะคะหรือใครโสดโอ้โหเจอคู่แท้เลยค่ะไพ่บอกว่าคู่สร้างคู่สม ในตำแหน่ง บุตรด้วยจะมีความรักใหม่ๆที่เป็นคู่แท้เข้ามาคู่บุญบารมีผู้สร้างคู่สมเข้ามานะในตำแหน่งศัตรูอุปสรรคได้ไพ่บริวารหนุนดวง นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีศัตรูเนาะ แต่ไพ่ใบนี้ก็น่าจะแปลในแง่ของความ active ก็ได้ ท่านอาจจะมีความตื่นตัวมากขึ้นเป็นพลังเสือโคร่งนะ ในตำแหน่งอริก็คือ ถ้าเหมือนกับไพ่ใบนี้ถ้าแปลในแง่การเอาชนะศัตรู เราต้องเข้มเราต้องทำเราต้องแสดง power ของเรานะคะเพราะเป็นภาพคนนั่งอยู่บนหลังเสือ นะคะความยิ่งใหญ่นะ ต่อไปในตำแหน่งคู่ครองค่ะท่านได้ไพ่ พื้นที่แห่งการพัฒนาแล้วก็เป็นรูปนาคเกี้ยว ขอโทษค่ะนาคสององค์นะ เกี้ยวกันพันกันอยู่เนี่ย นะคะเป็นตำแหน่งคู่ด้วยนั่นแหละท่านได้เจอคู่แท้คู่สร้างคู่สมจริงๆเนี่ย คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมีมาเจอกันเสริมส่ง ช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้คู่แท้คู่ดีนะคะ หรือได้ลูกค้าดีได้ด้วย หุ้นส่วนก็ดีค่ะในตำแหน่งสุขภาพ ให้ระวังเรื่องนิ้วล็อก นะระวังเรื่องนิ้วล็อกเรื่องอื่นไม่มีปัญหาค่ะ ด้านอื่นยังดูดีนิ้วล็อกแค่นั้นเองที่เห็นนะคะในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไพ่การเดินทางหมายเลข46คู่ธาตุน้ำผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน ผู้ใหญ่รักและเมตตาท่านมีโอกาสเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งค่ะ ผู้ใหญ่ให้อยู่แล้วนะคะ หรือมีโอกาสได้ไปต่างประเทศไปดูงาน ก็ได้ไปเรียนต่อก็ได้นะคะ ในตำแหน่งกรรมะต่อยอดค่ะเป็นรูปต้นกล้วยที่ออกหวี เต็มต้นเลยนะคะ และในตำแหน่งการงานแปลว่าท่านสามารถทำงานให้เติบโตก้าวหน้า เพิ่มผลผลิต นะ กล้วยนั่นแหละคือผลผลิตที่ได้รับแล้วนะถ้าทำงานก็ไม่รู้แหละงานด้านไหน ก็สามารถได้รับ ผลประโยชน์ที่ก้อนใหญ่ๆก็ได้และต่อยอดไปทำอย่างอื่นก็ได้ ในตำแหน่งโชคลาภได้ขอพรจากพญานาคหรือยังท่านจะได้โชค ไพ่ที่ขึ้นมาก็คือหมายเลข53คู่สมพลอยู่ในตำแหน่งโชคลาภ โชคลาภได้จากการขอพรองค์พญานาคอาจารย์จะแปลอย่างนี้นะหรือทำงานเสริมอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำก็จะดีมากๆค่ะงานประจำก็ยังทำอยู่นะถ้าใครคิดอยากทำเสริมก็ทำได้ ตำแหน่งสรุปไพ่บอกว่าแบ่งปันสุขท่านเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนอื่นชอบแบ่งปัน ชอบทำบุญทำทานซึ่งเป็นสิ่งที่ดียิ่งหนุนดวงของท่านเนี่ย ให้สูงส่งให้สำเร็จให้มีคนรักและเมตตานั่นเองต่อด้วยไพ่ทาโร่ค่ะ พลังงานไพ่ทาโร่บอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ราชินีไม้ความยิ่งใหญ่ความสำเร็จอำนาจอยู่ในมือ โอ้โหขยายด้วย Emperor ไม่ธรรมดาค่ะ ท่านจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ การเลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง การได้รับมอบหมายงานใหญ่ๆเกิดขึ้น การได้แสวงหาความรู้ไม่ว่าจากความรู้ทั้งทางโลกและทางธรรมนะฮะ เพราะเป็นภาพเขาเรียกว่า ตามตำนานคือผู้หญิงไปปลอมตัวจนได้รับเลือกเป็นพระสังฆราชานะคะเพราะฉะนั้นเมื่อมีไพ่แบบนี้ ถ้าเป็นประเด็นความรัก ตัวท่านน่าจะลังเลอยู่ มีคนที่เลือกแล้วล่ะแต่มีอีกคนหนึ่งที่เกรงใจ ประมาณนั้นเกิดขึ้นก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วไพ่จะเด่นในเรื่องการศึกษาหาความรู้การเพิ่มพูน รายได้เสริมของท่านจะดีมากค่ะ แต่ถ้าใครโสดเนี่ยก็น่าจะใบสุดท้ายมีเอ็มเพสกับ ราชาถ้วยน่าจะเจอใครดีๆเข้ามา ทำให้ หัวใจของท่านมีอาการตอบรับแน่นอนค่ะแบบนี้นะ มองดีในเรื่องของความรักเหมือนกันนะคะอะไรจะเกิดขึ้นอีกการลงทุน การที่อาจจะมอบ ถ้าท่านมีธุรกิจส่วนตัวน่าจะมอบโอกาสดีๆให้กับลูกหลานบริวาร เป็นการแชร์ในสิ่งที่ตัวเองมีให้คนอื่นด้วยนะ ไพ่ราชินีดาบท่านมีความมั่นใจความหยิ่งทะนงในตัวเองเด็ก อัศวินดาบค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เชื่อมั่นตัวเองสูงเลยแบบนี้อยากทำอะไรก็ทำแล้วคิดว่าไม่มีอะไรทำไม่ได้นี่แหละเป็นตรรกะที่ดีมากเนี่ยเห็นไหมมีพลังงานดีวิลแปลว่าคนอื่นเขาเฉยเขาธรรมดาเสร็จเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นท่านจะไม่ใช่ท่านจะต้องการเหมือนซื้อ เอาเวลาให้มันได้เยอะๆๆและทำให้มันได้เยอะๆอ่ะ นี่แหละคือตัวท่านล่ะขอไพ่สรุปอีก5ใบค่ะ พลังงานไพ่ขึ้น7เหรียญนะคะแปลว่าผลประโยชน์ได้กองใหญ่ๆเลยโอ้โหท่านมีเกณฑ์ซื้อบ้านซื้อทรัพย์สินค่ะ ได้บ้านได้ที่ดินแน่นอน นะคะ ถ้าใครคิดจะขายเพื่อไปซื้อบ้านหลังใหม่ก็ได้นะเนี่ยมันยืนคิดหนักอยู่เนี่ย อาจจะอยู่ที่เดิมแล้วมันไม่ work ละมังกรเปลี่ยนนะเส้นทางเขาเรียกว่ามังกร นะคะมังกรเปลี่ยนความเจริญบางทีจากที่เจริญกลายเป็นลดลง จากที่แย่ๆกลายเป็น ฟุ้งขึ้นมาก็ได้ แต่ตัวท่านทำอะไรก็ยังสำเร็จนะคะที่อาจารย์เห็นนะ ขออีกสัก3ใบค่ะ เนี่ยโอ้โหเงินเต็ม3ใบเลยนะเนี่ยติดกันเนี่ยไม่ธรรมดา7เหรียญ10เหรียญราชินีเหรียญได้ข่าวดี1เหรียญเห็นไหมฮะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโอ้โหไพ่เหรียญเด็กถือเหรียญแล้วมีเอ็มเพสัญลักษณ์การเงินด้วย นะท่านมีเกณฑ์ได้บ้านได้ที่ดินได้ทรัพย์สิน เป็นเกณฑ์ได้ลงทุนอะไรแล้วประสบความสำเร็จก็ได้สอบแข่งขันอะไรก็ชนะ เจอคนที่รักแท้มีความจริงใจกับท่านนะเปิดตัวท่านเขาเป็นคนสายเปย์ก็ได้เขาช่วยเหลือเกื้อกูล รวมทั้งตัวท่านก็เป็นคนใจบุญชอบเมตตาคนอื่นและท่านมีความเข้มแข็งในตัวเองเหมือนกันต่อให้จะใจบุญแต่ถ้าเป็นเรื่องที่เด็ดขาดท่านก็เด็ดขาดได้ไพ่บอกงั้นนะโอเคอาจารย์ขอเพิ่มด้วย ไพ่ Oracle ชุด Miracle ไพ่ Oracle ชุด Miracle นะคะ ไพ่อาจจะบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเหมือนแตกเป็นเสี่ยงๆเหมือนเป็นบาดแผลทางใจกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเชิงคู่รักหรือเชิงเพื่อนก็ได้นะน่าจะมีความไม่เข้าใจกันอยู่แล้วยังไงอีก เนี่ยเหมือนบอกจบความสัมพันธ์กันบอกตัด บอกไม่ไปต่อแล้วเนี่ยน่าจะเจออยู่แต่แล้วเห็นไหมทำได้ไหมปากพูดได้แต่ใจทำไม่ได้ นะการกระทำก็สวนทางกับความคิดอยู่ ก็จะกลายเป็นว่าที่แยกทางกันที่บอกจบบอกเลิกทางใครทางมันก็จะกลับมาแล้วอาจจะตีเนียนเข้าทางผู้ใหญ่ก่อนก็ได้ ไม่ได้เข้าหาคุณโดยตรง นะคะ รักที่เป็นไปไม่ได้เนี่ยเขาก็มีความกังวลนะมันจะ มั่นคงไหมมันจะสักเซสไหมเขาก็แอบกังวล การเดินทางแต่แล้วในที่สุดก็ตัดสินใจได้ก็ไปด้วยกันนั่นแหละเดินทางเป็นคู่ ไปเที่ยวไปไหนก็ได้นะคะ ในใบสรุปค่ะท่านได้ไพ่ อันนี้เขาต้องระวังเรื่องของ ที่เข้าพิธี ที่เกี่ยวข้องกับสายมูนะต้องระวังนิดนึงแต่ถ้าเรา เขาเรียกว่า เชื่อได้แต่ไม่งมงายอาจารย์จะพูดเสมอนะเรามองเรา ต้องใช้สติคิดถ้าเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้แต่อาจารย์มองว่าท่านเอาตัวรอดได้และออกมาได้อย่างใสสะอาดขอใบสรุปอีกใบหนึ่งก็ได้เนี่ยปลดล็อกตัวท่านเองได้เลยโซ่ขาดแล้วไม่มีใครมากักขังท่านได้หรอกค่ะท่านเป็นคนเก่งมีความสามารถที่จะยืนหยัดด้วยขาของตัวเองทำอะไรทำให้เป็นที่ยอมรับจากทุกคนได้อยู่แล้วนะคะโอเคนะคะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ